เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริษัทควายทองกรุ๊ป ได้จัดพิธีเปิดศูนย์ควายทอง plazza แห่งแรก และพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างบริษัทควายทองกรุ๊ป และกลุ่มบริษัทจงเหลียนอุตสาหกรรมจำกัด โดยมีคุณจางควายทอง ประธานกรรมการบริษัทควายทองกรุ๊ป พร้อมด้วยนายหวังจินฟู่ ประธานกรรมการบริษัทจงเหลียนอุตสาหกรรม ร่วมเป็นประธานในพิธี โดยได้รับเกียรติจากคุณระพีพงษ์บุญประกิจ ผู้ตรวจการกระทรวงมหาดไทย คุณศักดิ์กอแสงเรือง นายกสภาทนายความ คุณประเสริฐเดชาธนานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายถังหง รองกงสุลใหญ่จีนประจำจังหวัดขอนแก่น ดอกเตอร์สมศักดิ์คุณเงิน ประธานสภาเกษตรจังหวัดขอนแก่น นายสมิงยิมสิริ ประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น นายสุเทพสุภัทรานนท์ ที่ปรึกษาคุณชาตรีโสพลพาณิชย์ ประธานกรรมการธนาคารกรุงเทพจำกัด นายจางเหลย ผู้จัดการธนาคารไชน่าประจำประเทศไทย นายชาตรีชัยยะเดชะ ประธานกรรมการบริษัทควายทอง เอ อี ซี จำกัด และนายวินัยสิทธิมณฑล ประธานกรรมการบริษัทควายทอง plazza จำกัด ให้เกียรติร่วมงานในครั้งนี้ การเกษตรเป็นรากฐานการพัฒนาเศรษฐกิจ การให้ความสำคัญกับเกษตรกรรม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ จะเป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่ประเทศอุตสาหกรรมของไทย ควายทอง plazza จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องจักรกลหนัก การนำเข้าสินค้าและบริการ บริหารการจัดจำหน่ายผ่านระบบเป็นศูนย์กลาง ซึ่งจะใช้มาตรฐานเดียวกันในการส่งสินค้าไปจำหน่ายในตลาดอาเซียน ปัจจุบัน ควายทองกรุ๊ปมีโครงการที่จะขยายร้านค้าแฟรนไชส์ภายใต้แนวคิด ซี เอส จำนวน หนึ่งร้อย แห่งในอีก สาม ปีข้างหน้า ควายทองมีความเข้าใจตลาดเครื่องจักรกลการเกษตรอย่างลึกซึ้ง และให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์ จนเป็นที่ยอมรับในประเทศไทย และด้วยยุทธศาสตร์ความร่วมมือที่จะผนึกกำลังกับกลุ่มบริษัทจงเหลียนอุตสาหกรรมของจีน จะทำให้ควายทองแข็งแกร่งในการรุกตลาดอาเซียนได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันรัฐบาลจีนกำลังผลักดันนโยบายเส้นทางสายไหม ซึ่งประเทศไทยจะกลายเป็นประตูสู่ตลาดอาเซียนของกลุ่มธุรกิจจีน ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ บริษัทควายทองกรุ๊ป และบริษัทเจิ้งเต้าฮ่องกงจำกัด ได้จัดงานแถลงข่าวร่วมกันในพิธีลงนามสัญญาว่าด้วยความร่วมมือในการประกอบรถเมล์สาธารณะระบบไฟฟ้าขึ้น ซึ่งเป็นตัวอย่างความร่วมมือที่สรรสร้างประโยชน์ให้กับปวงชนอย่างแท้จริง นับว่าเป็นความร่วมมือทางธุรกิจภายใต้แบรนด์ควายทองในการเชื่อมโยงโครงข่ายธุรกิจช่วยให้การขับเคลื่อนและการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยเติบโตได้อย่างมั่นคงในระยะเวลาอันสั้น ด้วยงบประมาณและบุคลากรที่มีประสิทธิภาพพร้อมแล้วที่จะช่วยให้ธุรกิจจีนสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี ควายทองจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในภายภาคหน้าจะได้รับความร่วมมือกับกลุ่มธุรกิจจีนที่มีชื่อเสียงเพื่อเกื้อหนุนและช่วยพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
ไป เอาใหม่